จะมาสอนวิธีการลงคลิปติดตะกร้า ร้านค้าตัวเองนะคะ เข้าไปที่วิดีโอตรงนี้ นะคะ กดวิดีโอ แล้วก็ กด ตรงนี้ก็ได้นะ ง่ายๆดี กดตรงนี้ อันนี้ปิดทิ้งไปก่อน กดตรงสีส้มบวกตรงนี้นะ สีส้มบวก อันเนี้ยเขาจะมีแนะนำมาเห็นไหมว่าเขามีแฮชแท็กของปังดังอะไรอย่างอ่านไม่ทัน ดังในแอปส้มป่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่จำด้วยนะ ว่าช่วยกันจำนะ กดปุ๊บ แล้วเราก็เอาคลิปที่เราตัดไว้อะมาใส่ ที่เราตัดมาจากข้างนอกอะนะ แล้วก็กด อัปโหลดเข้าไป อันนี้คือไม่ต้องไปตกแต่งอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า เราตัดมาจากข้างนอกแล้วนะ แล้วก็กดถัดไปเลย กดถัดไปเสร็จอันนี้ ก็เช็คดูก็โอเค แล้วก็ไม่แต่งอะไรเพิ่มละ แล้วก็กดถัดไปอีก พอมาถึงหน้านี้ เราก็กดเลือกปกก่อน อันนี้ปกที่เขาเลือกให้มันจะไม่สวยเห็นไหม เราจะเอาหน้าสุดท้ายไปเลย เพราะหน้าสุดท้ายมันจะเห็นแบบชัดแล้วก็ เต็มๆอ่ะสวยดี แล้วเราก็กด ติ๊กถูก ส่วนอันนี้เราก็ใส่แคปชั่นนะคะ อันนี้เราก็พิมพ์แคปชั่นแล้วก็ แฮชแท็กนะคะ เรียบร้อย แฮชแท็กเนี่ยเวลาใส่ อย่าไปเอาของแพลตฟอร์มอื่นๆมาใส่นะคะ เช่น Shopee เอ้ย ไอ Shopee นี่เราใส่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้เราลงของ Shopee ใช่ไหม ไอพวก Lazada TikTok Facebook Line อย่างเงี้ย ห้ามเอาออก ห้ามพิมพ์ใส่นะ เพราะว่า มันจะเป็นการนำพาแพลตฟอร์มของ Shopee เนี่ยไปสู่แพลตฟอร์มอื่น ซึ่ง Shopee เขาไม่ชอบนะ ถ้าเกิดเราลงพวกชื่อของร้านอื่น หรือแพลตฟอร์มอื่นพวกเนี้ย ช่องเรามันจะโดนแบนทันทีนะคะ พอเราใส่แคปชั่นแล้วก็แฮชแท็กเสร็จแล้ว แล้วก็ มาติดตะกร้าตรงนี้เพิ่มสินค้าและโค้ดส่วนลด ตรงนี้ตะเกียของเรา เราทำเป็นโปรโมชั่นซื้อ3ก้อน แถมถุงตีฟองใช่ไหม ซึ่ง ก่อนเราจะมาทำโปรเนี่ย เราต้องไปตั้งค่าโปรโมชั่นที่หน้าร้านก่อนนะคะ พอเราตั้งค่าโปรโมชั่นที่หน้าร้านเสร็จ ทุกอย่างทั้งโปรของแถมโปรส่วนลดอะไรเงี้ย แล้วเราก็กดเพิ่มตะกร้าได้ตรงนี้ปุ๊บ กดเพิ่ม อันนี้เรามีโค้ดอะไรไหม เราไม่มีโค้ดให้นะคะ แล้วค่อย เดี๋ยวนะ เหมือนเราจะมี อันนี้อ่ะ อันนี้เดี๋ยว Shopee เขาก็จะมีโค้ดของเขามาให้นะคะ ถึงร้านเราไม่มีแต่ว่าเดี๋ยว Shopee เขาจะมีมาให้เอง เรากดติดตะกร้าเสร็จแล้ว อันนี้ก็ เราเป็นร้านค้าของเราเอง เราจะอนุญาตให้คนอื่นเนี่ยดูเอทได้ แต่ไม่ให้ตัดต่อนะ เพราะว่า มันเป็น ลิขสิทธิ์ของเรานะ แล้วเราก็กดโพสต์ได้เลย อย่างนี้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วกับการ ลงคลิปวิดีโอติดตะกร้าใน Shopee เห็นไหม เนี่ยเขาก็จะติด Shopee เขาก็ให้โค้ดมา ว่าถ้าใครดูวิดีโอเนี่ยเฉพาะคนส่งวิดีโอเอ้ยเฉพาะคนดูวิดีโอเนี่ยก็จะได้โค้ดส่วนลดส่งฟรี แต่ถ้าใครไม่ดูก็ไม่ได้ก็เป็นค่าส่งปกติหรือไม่ก็ได้รับค่าส่ง25 บาทอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าโปรนี้เราไม่ได้แถมค่าส่งให้ ก็ประมาณนี้นะคะ